สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ map Brainrot Evolution นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าในวันนี้เราไม่ได้มาเล่นธรรมดานะครับ เราจะมาเล่นตัว Secret นี่ครับผมเราจะมาเริ่มต้นด้วยตัว
Il bisetto.
Secret กันนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลสามนะครับ เดี๋ยวลองไปตีช้างตัวนี้อ่ะลองตีดูนะ
Bombombini gusini.
เอ้อัพเลย อัพเป็นเลเวลเก้าเลยนะครับ อันนี้โคตรเร็ว ตีตัวนี้น่าจะทีเดียว โอ้โห
Raccoon Kuni Watermeloni.
ตีทีเดียวเลเวลสิบห้าเลยนะครับ ไปเวลถัดไปได้เลย โอเค เกมนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับ อาจจะจบกันภายในแป๊บเดียวเลย เฮ้ย อันนี้มัน อีโว ตัดเลี้ยงได้ด้วย อุ๊ย สวยดิ อีโวได้ด้วยเหรอ อีโวสัตว์เลี้ยงเลย ก็เอาตัวนี่นี่นี่มาใส่ด้วยกัน ปึ้ง กลายเป็นตัว เฮ้ย ตัวนี้ โอ้โห เป็นพันสี่เลยเหรอ ร่างแรกมันเจ็ดร้อยนะครับ พอ อีโว เป็นสองดาวนี่พันสี่เลยนะ ค่อนข้างตึง น่าจะชิวๆทีเดียว
Boom boom.
โอ้โห
Gorilo.
ตีทีเดียวพัฒนาร่างเลย อันนี้ตอนนี้เราเลเวลยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ โคตรเร็ว ตีอีกตัวหนึ่งเพื่ออัพเลเวลนะครับ
Trulimero trulicina.
แล้วก็ไปโลกถัดไปได้เลย เฮ้ย อันนี้ต้องตีนะทุกคน อันนี้เป็นตัวลับนะผมว่านะ เลือดมันสองร้อยเองอะเห็นปะ มันให้เวลเยอะมากเว้ย ใครที่ผ่านมาเจอก็ตีได้นะครับ เดี๋ยวดูนะจากเลเวลยี่สิบสองมันจะอัพไปเท่าไหร่ มันให้เวลเยอะมากจริงๆ มาจากเวลยี่สิบสองนะครับ ตอนนี้จะกลายเป็นเวล
Capu capu cappuccino assassino.
อู้ เห็นไหม อัพเลย ยี่สิบสอง ขึ้นไปเป็นยี่สิบเจ็ด โอ้โห ให้เวลเยอะมาก ใครที่เจอตัวนี้ก็ตีได้นะครับ ตีง่ายมาก อ่ะ ออก้า ทีเดียวเท่านั้น ชิลมาก เลเวลยี่สิบเจ็ด โอ้โห ต้องการเวลอีกเยอะเลยวะ เอ้ย มีเพนกวิน เพนกวินตรงนี้อะไร ปาร์ตี้ อินไว้ อ่ะ โอเค เอาเข้าไป คือยังไงว่าพอเป็นปาร์ตี้มันยังไง คือมันจะแชร์เวลกันเหรอ
Orcalero, orcalà.
อู้ ผมเป็นโอคาเลอะไรสักอย่าง เขาบอกเหมือนแบบอยาก trade ของนะ เขาอยาก trade ของ <laughs> อ่า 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 ผมก็จะให้เขาไปนะครับ อยาก trade ของเหรอ เอาอันนี้ไป เอา เอาเพื่อนเอาอันนี้ไป เราไม่ได้ใช้อ่ะเพื่อน เราไม่เอาสัตว์เลี้ยงนายเอา มีแล้วเหรอ โอเค มีแล้วก็ไม่ต้องเอางั้นน่ะ
Un pinguino nel deserto che fa bla bla.
โอ้โหเวลอัพแล้ว ตอนนี้เวลยี่สิบเก้าแล้ว ไปโลกต่อไปได้แล้ว มาครับ ตอนนี้เลเวลยี่สิบเก้า มาอยู่ที่โลกหิมะแล้ว เร็วมาก เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ไอตัวนี้ให้เร็วเยอะมาก ต้อง ต้องมาตีด้วยนะครับทุกคน น่า น่าจะมีหลายๆ map นะ เจอได้หลายๆ map เลยไอตัวเนี้ย ไอเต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 ซาฮูเนี่ย นี่เวลอัพเลย ให้เวลเยอะมากจริงๆ นี่เลเวลสามสิบสามเลยตอนนี้ ต้องใช้เลเวลสามสิบหกถึงจะไปนู่นได้อะ แต่ไอเนี้ยต้องโดนผม ไอตัวเนี้ย ไอตัวเสื้อผ้าเนี่ย มันเหมือนตู้เสื้อผ้าเลยเว้ย ใช่ไหม มันคือตู้เสื้อผ้าใช่ไหม มันไม่ใช่ไม้ใช่ไหม มันไม่ใช่ไม้ธรรมดา เป็นตู้เสื้อผ้า อืม อุ๊ย เวลไม่ค่อยขึ้นแล้วอ่ะ โอ้โห ตอนนี้นะครับ เราอยู่ใน dungeon ทุงทุงซาฮูร่าเลยนะครับ แต่มันเป็นทุงทุงซาฮูร่าว่าขอรหัส Wi-Fi อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปจัดการเขา มันจะมาขอใช้ Wi-Fi ฟรีไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ไง คนจ่าย Wi-Fi คือผมไง คนจ่ายเน็ตอ่ะ ใครที่จะแบบมาอัพเวลอะไรงี้ก็มาลง dungeon ดีกว่า ใช่ใช่ มันให้เวลเยอะมากจริงๆ แต่ผมก็เก่งเกินดูดิ ตีตัวละทีเองอ่ะ นี่ไง ทุงทุงแบบขอรหัส Wi-Fi นะครับ อันนี้เป็นทุงทุงหลังจากตายแล้วใช่ไหม มันไม่ใช่ มันไม่เหมือนทุงทุงนี่หว่าเนี่ย มันใครเนี่ย แต่เขาเหมือนว่าเขามี <chuckles> เขามี Wi-Fi นะ อันนี้น่าจะยืม Wi-Fi ผมใช้อยู่ เดี๋ยวผมต้องจัดการเขานะครับ เพื่อจะทำให้เน็ตผมนั้นเร็วขึ้น มันจะมายืมเน็ตกันไม่ได้อย่างเงี้ย มันต้องช่วยกันจ่ายด้วย อืม อู้ อัพเลย level up เลย
Matteo!
เป็น Bigfoot ใส่แว่น <chuckles> โห เราอัพจนเลเวลจากเลเวลสามสิบสามมาเลเวลสี่สิบเลยอะ เปลี่ยน world เปลี่ยน world อันนี้คืออะไรอะนี่อ๋อ teleport ได้อ๋อเพิ่งรู้ว่ามีตัว teleport ตรงนี้ โอ้โห ผมก็เดินไปเดินมาตั้งนาน เฮ้ย นี่นี่นี่ต้องตีต้องตีนี่เดินผ่านไม่ได้นะครับ เดินผ่านเฉยๆนี่เสียดายของแย่ เจอที่ไหนให้ตีด้วยนะครับ ตัวนี้ให้เวลเยอะมากให้ของดีด้วยนะครับ มีโอกาสลุ้นตัว secret นะ กล่องมันอะที่มันแจกอะ อืม มา มาลุ้นกันว่าจะได้ตัว secret หรือเปล่า สามกล่อง secret secret อืม ไม่มี secret ทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวลองซื้อกล่องนี้มาเปิดดูมันทำอะไรได้ไม่รู้นะครับ อันนี้ เอ่อ mythic ซื้อไปแล้วซื้อไปให้หมด สองกล่องอะ ดูดิจะได้อะไร โอ้โห ได้แว่นกระจอกกระจอกมาสองอัน โอ้โห ดูดิ โห อุ้ยร้อยสี่เจ็ดเลยเหรอ นี่ขนาดขั้นกระจอกนะเนี่ย ถ้าเป็นขั้น mythic ขั้น epic จะขนาดไหนวะ อันนี้เลเวลสี่สิบสามถึงจะไปได้เหรอ ตีตัวนี้ก่อนแล้วกัน ให้เวลเท่าไหร่สามสิบเจ็ดเหรอ แบบนี้เราก็ต้องไปเก็บเวลใน dungeon อีกอะดิ ไปทุกคนเราไปเก็บเวลใน dungeon กันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ rebirth ได้ปะ rebirth ได้ปะอู้ rebirth ได้ อ้าว rebirth ได้แบบนี้ก็ เดี๋ยวผมไป rebirth ก่อนนะทุกคน <chuckles> rebirth ที่สามแล้วตอนนี้ อืม เรากลับมาสู่เลเวลหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ <chuckles> มาครับทุกคน เรามาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้
Patapim.
นี่ เริ่มต้นแบบเร็วๆเลย เริ่มต้นแบบไม่รอใครทั้งนั้น นี่โห
Bombombini gusini.
ตีทีละสามล้านเลยเหรอ ตียี่สิบเก้าล้าน
Ballerina cappuccina.
อัพเร็วมาก อัพเร็วมาก ตีวัวดาวเสาร์
Il cacto ippopotamo.
ตีวัวดาวเสาร์แล้วเวลขึ้นมาเป็นเวลสิบหกแล้ว โอเค ลง dungeon ได้แล้ว นี่ dungeon วัวก็ชิวๆทุกคน ไม่น่าจะคณามือเราเยอะ โขกเลย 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 นี่บอสนะครับ ทีเดียวพอ
Ta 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 ta.
เลเวล เวลนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น โอ้โห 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 ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเลเวลเลย โอ้โห ไม่ถึงสามสิบว่ะ นี่ วัว secret โคตรโหด ผมว่าเป็นตัว secret ตัวแรกที่ทุกคนต้องมี มันตีง่ายเว้ย แบบมัน drop ง่ายอะ ผมว่านะ ไม่รู้มัน drop ง่ายที่ผมคนเดียวไหม แต่มันง่ายนะ ผมว่า <chuckles> เออ มันต้องมี พอมีแล้วเล่นง่ายขึ้นเยอะ ชีวิตดีๆที่ลงตัวเลยอะ อืม เรียบร้อย
Giraffa celeste.
โอ้โห เลเวลพุ่งไปเป็น พุ่ง พุ่ง ไม่ ไม่พุ่งว่ะ ยี่สิบห้าเท่าเดิม ไหนวะ โอ้โห เลเวลสี่สิบเอ็ด โอ้โห อันนี้ฟรี gem นะครับ อู้ มาเหยียบตรงนี้แล้วจะได้ หนึ่งหมื่น gem เฮ้ย เจออีกแล้ว เจอตู้เสื้อผ้าอีกแล้ว แบบนี้ต้องตี เจอที่ไหนต้องแวะนะครับ อันนี้ตู้เสื้อผ้า ไป ผมว่าเราไปลง dungeon ยาวๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ หลังจากที่ผมนั้นลง dungeon เสร็จแล้ว โอเคไหม โอเคป่ะ เดี๋ยวผมขอไปหากล่องก่อน นี่กล่องที่เราจะหานะ เป็นกล่องสีเขียวอันนี้นะครับ เห็นไหม มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้ พอร์ตฮอตสปอต พอร์ตฮอตสปอต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ไงไบสันเนี่ยที่ผมบอกที่ผมใช้อยู่เป็นไบสันนะ ไบซันเต้กริฟฟิเตอร์ อันนี้แหละครับ มัน <laughs> โอ้โห ไปเดี๋ยวลองเปิดดูเล่นๆดิอะ ได้ตัวอะไรมา โอ้โห ได้ของไม่ดีมาว่ะ ไม่ดีเลย ไม่ได้ใช้สักอันเลย โอเค ไปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปตีกับโครงกระดูกขอ Wi-Fi ก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกัน มาครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ไปเก็บกล่องมาแล้วนะครับ ครบสักที ห้าสิบ กล่อง จริงๆก็ไม่ใช่ว่าครบอะไรหรอก ผมแค่อยากให้มันถึง ห้าสิบ กล่องเฉยๆ เลขมันสวยดีนะครับ มา เรามาเปิดกล่องกัน เปิดได้ทีละแปด แต่ผมจะเปิดทีละสี่แล้วกัน เอ้ย เปิดทีละแปดดีไหม ทีละสี่แล้วกัน เอ้า สี่ เอาไป ตัว secret ตัว secret ตัว secret อืม ยัง ยังไม่ออก ยังไม่ออก secret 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 C ไหม ตะกี้ C C ไหม ไม่ ไม่ C นะครับ นี่ผมขอเปลี่ยนตัวหน่อยว่ะ ตัวนี้มันใหญ่เกินไปอ่ะ มันอาจจะแบบว่า เฮ้ย ไอตัวนี้มันใช้ตัว secret มันเก่งละ เอาของกระจอกให้มัน มา
Spionero Go.
เราเป็นตัวนี้ดีกว่า <laughs> ตัวโคตรเล็กอ่ะ ตัวนี้ไม่น่าเก่งนะ เขาไม่น่ารู้ว่าตัวนี้เก่ง มาเปิดกล่องกันต่อ มา พิมพ์สาธุเก้าเก้าให้ผมด้วยนะครับ เผื่อผมจะได้ของดี สาธุเก้าเก้าไหมล่ะ ตัว secret ต้องมาหน่อยเดี๋ยวว่า ห้าสิบ กล่องเลยนะเว้ย มาปะตะกี้ มองไม่ทัน ไม่มานะครับ ไม่มา มามา ตัวโทรศัพท์ ตัวโทรศัพท์ โครงกระดูกโทรศัพท์ โอ้โห โคมไฟสีนะฮะ เดี๋ยวมาขั้นกลางด้วยนี่ดีกว่า ตู้เสื้อผ้า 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 บอเขาว่า ตัว secret ต้องมา ตัว secret ต้องเอา ไป แปดกล่อง ตึงๆ ไป แปดกล่องไปเราลั่นๆ แปดกล่องแบบ แบบบ้าๆไปเลยนี้ อื้อหือ เหลือสิบแปดกล่องแล้วยังไม่โผล่เลย อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันแปดกล่องไป มีไหม มีไหม มี อื้อหือ <laughs> เกลือจังวะเอ้ย อ่ะ อันนี้ก่อนเปิดกล่องเดียว ล่อๆไป โยนล่อไป โอ้โห แปดไปอีกแปดกล่องไป มาเถอะว่ะ ตัว secret เถอะว่ะ ห้าสิบกล่องอะ โอ้โห ยังไง ยังไง อืม อย่างนี้เลย นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ แปดกล่อง ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ละ นะ เหลือสิบกล่องใช่ปะ อ้าว ไป ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อ่ะ หมดแล้ว มันจะไม่มาจริงเหรอวะ secret อะ โอ้โห สองกล่องสุดท้าย <chuckles> โอ้โฮ โคตรเกลืออะ แบบเกลืออะ เกลือเค็มๆอะ แบบเค็มมากอะ เค็มที่สุด โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็เกลือนะครับ เกลือก้อนใหญ่ก้อนโตๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน หมดแล้วคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ กระโดดไม่ได้อะ โอ้โฮ เสียดาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ